พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ พระองค์ทรงเฉลียวฉลาด มีเมตตา และชอบธรรม ในช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงยังมิได้ตรัสรู้ พระองค์ได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ทรงออกบรรพชาจึงเกิดความเลื่อมใสตั้งแต่ยังไม่พบพระองค์ จนวันหนึ่ง หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เสด็จมายังกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารจึงเสด็จไปเฝ้า และได้สดับพระธรรมเทศนาเรื่อง อริยสัจสี่ จนพระองค์บรรลุโสดาบัน เป็นกษัตริย์พระอริยบุคคลองค์แรกในพระพุทธศาสนา ด้วยความศรัทธา พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเวฬุวันมหาวิหารแก่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นสถานที่สำคัญของการแสดงธรรมและจำพรรษาของพระสงฆ์ พระองค์ทรงเป็นผู้ใจกว้าง สนับสนุนทั้งธรรมะและการปกครองอย่างยุติธรรม ทรงเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดชาวชนบทหลายแห่ง และทรงเป็นแบบอย่างของผู้นำที่มีธรรมะ ในบั้นปลายชีวิต แม้พระองค์ถูกโอรสคือพระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนม์ แต่พระเจ้าพิมพิสารยังคงตั้งจิตอโหสิกรรม และสิ้นพระชนม์ด้วยจิตอันสงบ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า พระองค์ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต พระเจ้าพิมพิสารจึงเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาแห่งกษัตริย์ ผู้มีอำนาจแต่ไม่หลงในอำนาจ ใช้ธรรมะนำทาง และวางรากฐานให้พระศาสนาเติบโตมั่นคงในโลกมนุษย์